สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ เปิดแบ่งกรงรวมไปนะครับ มี FC หลายท่านอยาก ได้นกชำนะครับ นกชำที่กินอาหารเองแล้วนะครับ อยู่ในกรง นะครับ เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับ วันนี้จะมา เปิดแบ่งนกชำ สัก6ขุนพลนะครับ นี่แหละครับ สายนี้คือ แถววัดบางช้างใต้นะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับได้มาตัวนี้เป็นเชลยของ อาจารย์อ้วนนะครับวันนั้นผมเอามาเปิดแบ่งนะครับ ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับไม่ใช่นกสองกุกนะครับขันเสียงกลางๆเพราะๆเลยนะครับตัวนี้ เป็นนกที่นิ่งแล้วนะครับ กินอาหารเองแล้วขันโยนแล้วนะครับเป็นนกกุกเดียวเสียงกลางตัวนี้เสียงเพราะเลยนะครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่ง6ขุนพล วันนั้นได้มา ผมเอามาชำไว้3ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเชลยของ เจ้าแหบนะครับของอาจารย์อ้วนนะครับตัวนี้ผมจะมาเปิดแบ่ง ตัวละ2ใบแดงทุกตัวนะครับ เปิดแบ่งกันราคาเบาๆนะครับนี่ สวยๆนะครับนี่ นกนิ่งนะครับ ได้มาประมาณ2อาทิตย์แล้วล่ะครับ เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับนกนิ่ง ขันโยนแล้วด้วยนะครับนี่ นี่นะครับลักษณะของนกที่เป็นนกชำนะครับไม่ใช่นกเชลยกรงรวมนะครับผม เอาใส่กรงเดียวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละ2แดงนะครับตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางขันโยนเพาะนะครับ ดูลวดลาย สำหรับท่านที่อยากได้นกไปเลี้ยงไปชำนะครับ ดูตัวที่2ตัวนี้เป็นกุกเดียวเช่นกันนะครับตัวนี้เสียงเล็กไปกลางนะครับ นี่นะครับลวดลายนกเริ่มนิ่งแล้วนะครับเริ่มอยู่ตัวแล้วขันโยนทุกตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็2แดงนะครับ เปิดราคาเบาๆ ตัวนี้สวยนะครับลายสนับปีกลายหมึกเข้มดีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ดูหน้าตากันชัดๆนะครับ เป็นนกที่นิ่งแล้วกินอาหาร ได้ปกติแล้วนะครับเป็นนกที่อยู่แล้วครับอยู่ตัวแล้วนะครับเริ่มอยู่ตัวแล้ว เอาไปเลี้ยงไปชำก็คือ รับรองรอดแน่นอนครับ ตัวนี้ก็2แดงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีก1ขุนพลกันผมจะเปิดแบ่งอยู่6นะครับ6ขุนพล6ตัว นะครับสวยๆเลยนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักมานะครับนี่หมายเลข1นะครับกุกเดียวเสียงกลาง ตัวนี้หมายเลข2กุกเดียวเสียงเล็กไปกลางนะครับนี่ มาดูตัวที่3กันนะครับตัวที่3ก็คือได้เฉลยมาวันเดียวกันนะครับได้มาวันเดียวกันเดี๋ยวให้ดูกันครับ แล้วก็มาดูตัวที่3กันนะครับตัวนี้ ได้วันเดียวกันนะครับกับ ของอาจารย์อ้วนนะครับตัวนี้นะขนเริ่มมันเงาแล้วนะครับนกอยู่ตัวแล้วนะครับ กินอาหารเองปกตินะครับ นกเริ่มนิ่งนะครับ นี่นะครับขามตูดดำปึ๊ดเลยครับตัวนี้ เป็นนกกุกเดียวเสียงเล็กนะครับของหองตัวนี้ตัวนี้เป็นเฉลยของเจ้าลมหวนนะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านได้ดูนะครับ ลักษณะของนกน่าเลี้ยงน่าชำนะครับ ประมาณนี้แหละครับลักษณะ ขนเริ่มมันเงาแล้วนะครับถือว่านกสมบูรณ์ดีนะครับ ดิ้นก็ดิ้นประมาณนึงนะครับตามภาษาของนกใหม่นะครับดูลายหลังหลังชิดดีนะครับตัวนี้ ผมจะถ่ายให้ชัดๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจไปเลี้ยงไปชำตัวละ2ใบแดงเท่านั้นนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งส่งได้ทั่วไทยนะครับ นี่คือนกอายุกรง2 อาทิตย์นะครับขันโยนแล้วนะครับขันโยนทุกตัว อาจจะไม่ได้ถ่าย เวลาตอนที่นกขันโยนนะครับเพราะว่า ก็ขันไม่นานนะครับเพราะว่านกที่บ้านนกต่อผม6-7 ตัวนะครับ เวลาเขาขันขึ้นทีก็เจอนกป่าขึ้นมาก็ ธรรมดาของนกใหม่นะครับ ขันได้ 2-3 คำเจอนกต่ออัดก็เงียบนะครับ เป็นเรื่องปกติของนกใหม่นะครับนี่ แข้งขาเริ่มขึ้นเปลือกกระเทียมแล้วนะครับ นี่ตัวที่3นะครับหมายเลข3 2ใบแดงนะครับกุกเดียวเสียงเล็กของหองตัวนี้ ตอนแรกตบพลาดนะครับตัวนี้ พะเนียดตบพลาดแล้วก็กลับมานะครับกลับมาเหยียบอีก1รอบนะครับเรียบร้อยนะครับผมแก้ไขพะเนียดใหม่นะครับ ตัวที่3 2แดงนะครับมาดูตัวที่4กันตัวที่4นี่ผมคัดมาจากกรงรวมนะครับนี่ ตัวนี้บัวขาวนะครับเจ้าบัวขาว ก็เลยคัดขึ้นมานะครับ นี่นะครับตัวที่4นี่ผมเปิดแบ่ง1ใบแดงนะครับยังเป็นนกใหม่อยู่นะครับเพิ่งได้มานะครับ มีหลายราคานะครับราคาที่2แดง1แดง2แดงนะครับ ท่านจำเอาแล้วกันนะครับนี่ตัวที่4นะครับ1ใบแดง นะครับตัวนี้ ลวดลายก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่5ที่6นะครับ มี6หรือ7ตัวไม่รู้นะครับเดี๋ยวมี7ตัวนะครับ นี่ตัวที่4นะครับ เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวให้ดูอีก3ตัวนะครับ ตัวนี้1ใบแดงนะครับนี่ เอาราคาเบาๆกันไปเลยนี่หางยาวเบื้อยเลยนะครับนี่ ปีกหลังไขว้กันดีนะครับนั่น ตามที่เห็นเลยนะครับตามสภาพนกใหม่นะครับ ไป แล้วก็มาดูตัวที่5กันนะครับ ตัวนี้ที่ผมลงเมื่อวานนะครับอยู่ในกรงรวมนะครับตัวนี้ผมคัดขึ้นมานะครับ คัดขึ้นมาอยู่3ตัวนะครับ ตัวที่4แล้วก็ตัวที่5นี่นะครับคัดมาจากกรงรวมเมื่อวานนี่นะครับ มาให้ ดูตัวกันชัดๆนะครับดูลวดลายนะครับตัวนี้ลายสนับปีกทีดีนะครับ นี่นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ตัวที่4ตัวนี้ตัวที่5ผมแบ่ง นะครับ1ใบแดงนะครับ เบาๆกันไปเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงไปชำกันเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ จำนะครับว่าผม <laughs> แบ่งให้ตัวเท่าไหร่นะครับตัวนี้ตัวที่5นะครับ1ใบแดงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาดูตัวที่6ผมจะบอกราคาทุกตัวนะครับ ตัวที่6นี่ก็สวยนะครับลายแน่นๆเลยนะครับเนี่ย ดูกันชัดๆ นี่ตัวที่6นะครับ ผมจะถ่ายให้ชัดๆเพื่อ ให้ท่านพิจารณานะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับชอบตัวไหนทักมานะครับ ตัวที่6นะครับตัวนี้สวยๆนะครับตาแดงๆตัวนี้ผมเปิดแบ่ง2แดงนะครับตัวที่6นี่นะครับแข้งเบลเลอร์เลยครับตัวนี้ตาแดงแป๊ดเลยนะครับ ตัวนี้2ใบแดงนะครับ แข้งขานะครับเกล็ด แข้งแตกดีนะครับตัวนี้ แตกแทบตลอดเลยมั้งครับเนี่ย โอ้ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้2แดงนะครับ ผมเปิดแบ่งตามความสวยงามของนกนะครับ ตามเสียงของนกด้วยนะครับตัวนี้เป็นนกเสียงกลางๆนะครับเนี่ย ตาแดงแป๊ดนะครับเนี่ย ดูแข้งขาใหญ่ขาสั้นนะครับ ยืนเตี้ยๆดีนะครับตัวนี้ เราไปดูตัวที่7ตัวสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งตัวที่เปิดแบ่งวันนี้นะครับ นี่ตัวที่5นะครับ ดูให้ชอบนะครับชอบค่อยโทรมาทักมานะครับนี่ นะครับนกใหม่นะครับนกใหม่ นะครับต้องเข้าใจนะครับต้องให้เวลาเขาด้วยนะครับนกใหม่ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่7กันเลย แล้วก็มาดูตัวที่7ตัวสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะครับ ตัวนี้เจ้าบัวแต้มนะครับมีบัวแต้มด้วยนะครับตัวนี้เป็นนกเสียงกลางนะครับ นี่นะครับสวยนะครับตัวนี้ ปีกไขว้กันเลยนะครับ นี่นะครับตูดคามตูดคามอะไรดำดีนะครับมีบัวแต้มมีบัวขีดบัวแต้มนะครับลายสนับปีกทียิบตัวนี้ เอาละครับตัวนี้ก็2ใบแดงนะครับเจ้าบัวแต้ม ตัวนี้คันลมดีนะครับตัวนี้มีขัดมีหนุนดีนะครับ แบ่งกันเบาๆนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าจัดส่งเริ่มต้นที่500 บาท ใส่กล่องหนึ่งนะครับ ท่านรับนกกี่ตัวก็ได้นะครับ6-7 ตัวผมสามารถส่งได้ในกล่องเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เหมาหมดเลยก็ได้นะครับทุกตัวนะครับ7ตัวนี้นะครับ ตามราคานี้เลยนะครับตัวละ2แดงนะครับพอตัวนี้ นี่นะครับบัวขีดบัวแต้มนะครับ ดูเอานะครับถ้าท่านชื่นชอบเลี้ยงไม่นานก็ขึ้นไวนะครับนกพวกนี้เลี้ยงไม่นานก็ขึ้นแล้วนะครับนี่ ลักษณะนกนิ่งดีนะครับ โอเค นกสายทุ่งนานะครับพวกนี้ ถ้าท่านใดชื่นชอบค่อยทักมานะครับ โทรมาเบอร์เดิม 0655322280 นะครับคลิปนี้ ลาไปกับเจ้าเบอร์7นะครับตัวนี้ ชอบก็จัดเลยนะครับเจ้าบัวแต้มตัวนี้2ใบแดงพอนะครับ นี่นะครับนกเพิ่ง ขึ้นกรงได้ 2-3 วันนะครับ แข้งขาก็ประมาณนี้เลยคามเคิม นะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ครับสนใจโทรมานะครับ